สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่สองร้อยสิบเอ็ดนะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสองเก้าสามหกเจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ พี่ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามามาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะคะ พี่วันนี้นะคะ อ่ะอันนี้จะเป็นพระรอดนะคะ พี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะคะ อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติก อ่าเป็นพระรอดนะคะ พี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะคะ เนื้อดินออกมะขามเปียกนะคะ พี่ อ่าเป็นพระเนื้อดินสภาพมันๆเลยนะพี่นะ สภาพมันๆหนึบหนับแบบนี้นะคะ พระรอดกุมหาวันนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นอ่าปิดตาพ่อแก้วนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาสภาพเก่าๆนะคะ พี่ผิวออกมันๆนะคะ สภาพผิวออกมันๆนะพี่นะ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ อ่าปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะ สภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะ พี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่า อ่าอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมขอบข้างเก่าๆนะคะ พี่เป็นพระเนื้อดินสภาพแห้งเก่าแบบนี้เลย อ่าเป็นหลวงพ่อปานนะคะ พี่เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวง อ่าสภาพเนื้อดินเก่าแห้งนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะคะเจ็ดร้อยบาท ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นพระผงนะคะ เป็นขุดสะเล็กนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะ พี่ เป็นพิมพ์ขุดสะเล็กนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะ พี่ ขุดสะเล็กนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่เผือก อ่าสภาพเก่าเก็บบ้านๆนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะคะ พี่ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะแปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆอ่าสภาพใช้งานนะคะ พี่สภาพใช้งาน อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะ พี่เหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ สนใจขอชมรูปภาพเพิ่มเติม อ่าทักไลน์มาได้เลยนะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นพระเก่าเนื้อผงคุกรักนะคะ พี่เป็นพระเก่าเนื้อผงคุกรัก อ่าเป็นพระเก่าเนื้อผงคุกรักลงทองเก่าๆมานะคะ พี่ จะลงทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นพระเนื้อผงคุกรักเก่านะคะ อ่าเป็นพระเนื้อผงคุกรักเก่า องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าเป็นพระเนื้อผงคุกรักเก่านะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่สภาพใช้นะคะ เลี่ยมขอบข้างเก่าๆโบราณแบบนี้นะคะพี่ อ่าเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ อ่าเป็นพระสมเด็จนะคะ สภาพใช้งาน อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ พี่ขอบข้างนะคะ นี่เลี่ยมเก็บขอบข้างแบบนี้เลย อ่าด้านข้างมองเห็นนะคะ พี่ด้านข้างมองเห็น เปิดราคาไว้นะคะ สมเด็จองค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่าสนใจรายการไหนนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์เพื่อความชัดเจนได้เลยนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพเนื้อดินออกดำๆนะคะพี่ อ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อดินออกโซนดำๆนะคะ อ่าองค์นี้ออกโซนดำๆนะคะ พี่เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพเนื้อเก่าแห้งเลย องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่วัดสุทัศน์นะคะ เป็นหล่อโบราณเก่านะคะของ อ่าวัดสุทัศน์นะคะ พี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อ่าท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะคะพี่ อ่าเป็นหล่อโบราณนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้หกร้อยบาท อ่าท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์นะคะ เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮียงนะคะพี่ อ่าเห็นสะดือนะคะ ตรงกลางจะเห็นสะดือนะคะ นี่มีผิวออกมันเงาเลยนะคะ พี่ปิดตาหลวงปู่เฮียงนะคะ อ่าเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮียงนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ปิดตาปู่เฮียงนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นจอบหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อเงิน อ่าเป็นจอบหล่อโบราณของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบเล็กนะคะ พี่เป็นพิมพ์จอบเล็ก อ่าจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ เป็นพิมพ์จอบเล็กนะคะ พี่ เป็นพิมพ์จอบเล็กนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บเลยนะคะ พี่สภาพสวย องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะแปดร้อยบาทนะคะ พี่ส่งฟรีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนรุ่นแรกสภาพสวยเลยนะพี่ สภาพเก่าเก็บบ้านๆนะคะ เหรียญนี้นะคะ พี่เหรียญนี้เหรียญสภาพใช้นะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้นะคะ เก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนรุ่นแรกนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อเขียนรุ่นแรก เหรียญนี้นะคะ สภาพสวย สภาพใช้สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อเขียนรุ่นแรกนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่า เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ สภาพใช้งานนะคะพี่ เหรียญนี้นะคะ เปิดราคาไว้นะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ เหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ไปกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม อ่าจะมี คราบดำๆติดอยู่นะคะพี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่าเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ ไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นสังกระจายกู่วัดคลองอ่ากู่วัดเงินคลองเตยนะคะพี่ เป็นพระสังฆจายนะคะกู่วัดเงินคลองเตยนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ อ่าจะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าพระสังกระจายกู่วัดเงินคลองเตยนะคะพี่เป็นพระเนื้อผงสภาพเก่าๆ อ่าสังกระจายเก่าๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะสังกระจาย เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่ อ่าสนใจรายการไหนนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะ ไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวง พ่อแก้วนะคะ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้เก่าๆนะคะเหรียญนี้ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแก้วนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาท ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญรูปไข่ของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่เหรียญรูปไข่ของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ใบหน้าใบตารูป อ่าลูกหูลูกตานี่ชัดเจนนะคะเป็นเหรียญสภาพตึงสวยคมชัดนะคะพี่ เป็นเหรียญสภาพตึงสวยคมชัดนะคะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะเป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตานะคะองค์นี้ จะเป็นปิดตานะคะเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ อ่าปิดตาเนื้อผงใบลานนะคะพี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อ่าอันนี้จะเลี่ยมเก่าโบราณนะคะด้านหลังจะมีรอยยันของท่านแบบนี้เลยนะพี่สภาพเก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะปิดตาปู่สุขวัดปากคลองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะคะ อ่าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะคะนี่เป็นเหรียญสภาพสวย คมชัดเลยนะคะพี่ใบหน้าใบตานะคะ ชัดเจนนะคะพี่ใบหน้าใบตาชัดเจนนะคะนี่ อ่าเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะคะพี่เป็นเหรียญเนื้ออาปาก้าด้านหลังจะมีรอยยันสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญกลมหลวงพ่อกวย ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะวัดดอนเมืองนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะคะเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะพี่ อ่าเหรียญหลวงพ่อพรวัดดอนเมือง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้งานนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพใช้นะคะเหรียญ อ่าหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองนะคะเหรียญนี้นะคะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเก่าเก็บบ้านๆนะคะพี่ อ่าเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะไปกันต่อนะคะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทารุ่นแรก อ่าหลวงพ่อทาวัดพระเนียนแตกนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะของ หลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะนี่เป็นเหรียญสภาพใช้เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อทานะคะพี่รุ่นแรกเลยนะคะเหรียญนี้เก่าเก็บบ้านๆเลยนะคะเหรียญหล่อเหรียญหล่อโบราณนะคะ เปิดราคาไว้นะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญ อ่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดทุ่งคอกนะคะพี่อันนี้จะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานได้เลยนะพี่นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะ สภาพเหรียญนี่ตึงสวยคมชัดนะคะพี่ใบหน้าใบตาท่านนะคะ ชัดเจนนะคะพี่ใบหน้าใบตาท่านชัดเจนเลยนะคะนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะเหรียญนี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดสภาพใช้นะคะเหรียญกลมหลวงพ่อจาดสภาพใช้ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะพี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อจาดสภาพใช้นะคะ อ่าสภาพใช้งานนะพี่นะแต่แต่สวยเก่าเก็บเลยนะคะพี่สวยสภาพสวยๆแบบนี้เลย อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะพระตรงตามรูปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอ่าเหรียญหลวงพ่อจาดสภาพใช้นะคะพี่เหรียญนี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อจาดสภาพใช้นะคะเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะพี่เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาท ไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จอ่าสมเด็จเก่านะพี่ มีคราบกุมีคราบกุคราบเก่านะคะติดอยู่นะพี่นะสมเด็จองค์นี้นะคะ อ่าสภาพเก่าเก็บเลยนะพี่คราบกุคราบเก่านะคะ ชัดเจนนะพี่นะจะมีคราบกุชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสมเด็จเก่าองค์นี้เนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าสภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะคะสมเด็จ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท พระสมเด็จนะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะพี่เป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดเลยนะคะปีสองสี่หกเก้านะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพสวยนะพี่นะนี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะอ่าขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่าไม่ทราบเกจิไม่ทราบอาจารย์นะคะไม่รู้ว่าที่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะนี่สภาพเหรียญสภาพสวยเลยนะพี่นะสภาพสวยเก่าๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่เพื่อความชัดเจนนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะอ่าพี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะคะไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ อ่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะพี่นะมีคราบกุเก่านะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะพี่มีคราบกุเก่าติดอยู่ อ่าชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อ่าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะมีพิมพ์เส้นได้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะคะเปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะพี่ อ่าอันนี้จะลงแลกเกอร์เก่าๆไว้นะคะพี่จะลงแลกเกอร์เก่าๆไว้นี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ลงแลกเกอร์เก่าๆไว้แบบนี้นะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะเปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพระของขวัญวัดปากน้ำไปกันต่อนะคะอันนี้จะเป็น อ่าพระเนื้อตะกั่วนะคะของ อ่าหลวงพ่อเนียมนะคะพี่เป็นพระเนื้อตะกั่วของหลวงพ่อเนียม อ่าเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะคะพี่เป็นพระเนื้อตะกั่วเก่าของหลวงพ่อเนียมนะคะ อ่าเป็นพระเนื้อตะกั่วเก่าของหลวงพ่อเนียมนะคะเปิดราคาไว้นะคะพี่องค์นี้เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่อ่าเนื้อตะกั่วของหลวงพ่อเนียมนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าองค์นี้ อ่าจะเป็นพระสมเด็จเก่าสภาพใช้นะคะพี่ผิวออกมันๆนะคะ สภาพผิวออกมันๆนะพี่นะนี่สภาพผิวออกมันๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จเก่านะคะพี่เป็นพระสมเด็จอ่า สภาพเนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนื้อแก่งๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ สภาพเนื้อแก่งๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะสมเด็จเก่า องค์นี้เปิดราคาไว้นะคะแปดร้อยบาทนะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะสมเด็จเก่านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อกวยนะคะอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมโบราณ อ่าจะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะรูปหล่อของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ จะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณนะคะ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณ อ่ารูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่รูปของพ่อกวย องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท อ่ารูปหล่อหลวงพ่อกวยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ต่อไปนะคะจะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่องค์นี้ จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะอันนี้สภาพเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ สวยคมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะสวยคมชัดแบบนี้เลยนะคะปิดตาแร่บางไผ่ อ่าปิดตาแร่บางไผ่นะคะ องค์นี้สภาพสวยๆเลยนะพี่นะ องค์นี้เปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เอาไป หนึ่งพัน บาท ปิดตาแร่บางไผ่นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จเก่าอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่สภาพเก่าๆนะคะ เนื้อหาสาระชัดเจนเลยนะพี่องค์นี้ อ่าสมเด็จเก่านะคะ มีคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะพี่นะ อ่าสมเด็จองค์นี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย เป็นพระสมเด็จเก่าอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่มีคราบกุคราบเก่าติดอยู่นะพี่ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท สมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่าเป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่หลวงปู่ทวดนะคะ อ่าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ สภาพสวยเลยนะพี่ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดนะคะ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาท อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อว่านเก่าแห้งแบบนี้เลยนะพี่ ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้พระกุวัดสามปื้มนะคะ พี่เป็นพระกุพระเก่านะคะ อ่าเป็นพระกุพระเก่าวัดสามปื้มนะคะพี่ อ่าจะมีรอยคราบรักอ่าลงทองเก่าๆไว้นะคะ เป็นพระกุพระเก่าวัดสามปื้มนะคะ พี่นี่ อ่าเป็นพระกุพระเก่านะคะ พระกุวัดสามปื้มนะคะ พี่องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พระกุวัดสามปื้มนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ พระตรงตามรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ พี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อจั่นวัดบางมอน อ่าสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะสภาพเก่าๆเก็บบ้านๆเลยนะคะ อ่าองค์นี้นะคะพี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะพี่ อ่าสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้แปดร้อยบาท เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อจั่นวัดบางมอนนะคะ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ องค์สุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้ อ่า เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ ไม่รู้ว่าเกจิไหนเหมือนกันนะคะ พี่ไม่แน่ใจ อ่า องค์นี้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะพี่ เปิดราคาไว้แปดร้อยบาทนะคะ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่า ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ พี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะ อ่า ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะพี่นะ เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะ อ่า สนใจรายการไหนนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ